w w w s Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลังนำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มาพบมาเจอกับท่านเป็นประจำในช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ ตำนานพุทธคุณ เมื่อพบมาเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่แนะนำสุดยอดวัตถุมงคลขลัง จากหลวงปู่หลวงพ่อวัดดัง ซึ่งเป็นเจ้าของพระเวทวิทยาคม ตำรับตำราวิชาการต่างๆ ที่อธิษฐานจิตปรกบุกเสกวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆแล้ว ย่อมจะมีพลังพุทธคุณ หนุนนำชีวิตได้จริง นำมาฝากท่านเป็นประจำทุกคลิปทุกคลิป คลิปนี้ก็เช่นกันครับนำเสนอสุดยอดวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่ง ของครูบาอาจารย์องค์เอกของผม นั่นก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมะปัญโย วัดบางกุฎีทอง ในขณะที่ท่านสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ชุดนี้ท่านอยู่วัดบางกุฎีทองนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยพระเดชพระคุณอาจารย์ท่านได้ครองเป็นเจ้าอาวาสวัดชินวราราม ซึ่งเป็นพระอารามหลวง ทีนี้ผมก็จะเล่าให้ท่านฟังว่าวัตถุมงคลที่พูดถึงเนี่ยก็คือเหรียญเสาห้านี่ฟังชื่อแล้วแรงไหมแรงสิเหรียญเสาห้า เหรียญนี้เอาเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนนะเหรียญนี้เป็นเหรียญกลม เหรียญเสาห้านี่เป็นเหรียญกลมใหญ่มีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่า มีเส้นผ่าศูนย์กลาง5เซนติเมตรเรียกว่า แหมแขวนองค์เดียวนี่เที่ยวได้ทั่วโลก เหรียญใหญ่แต่ถ้าว่าสวย แล้วก็มีความหมายในยะในพระเลขพระยันดีทีเดียวเดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านฟัง เหรียญเสาห้ารุ่นนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเสาห้าแปลว่าเสกในพิธีเสาห้า ของวัดบางกุฎีทอง เป็นเหรียญกลมใหญ่เหมือนผมบอกแล้วครับเส้นผ่าศูนย์กลาง5เซนติเมตรแต่ที่ผมนำมาแนะนำให้ท่านได้รู้ในคลิปนี้เป็นเนื้อตะกั่ว แล้วก็เป็นเนื้อตะกั่วที่หายากข้อ1ข้อ2สวยซะอีกแน่ เพราะว่าตะกั่วที่นำมาให้ท่านชมเนี่ยที่ผมเก็บสะสมเอาไว้ เนื้อสวยวิ่งเลยเนื้อตะกั่วอาปลอดสวยวิ่งเลย ไม่ผ่านการใช้สภาพ 100% ทุกเหรียญนะ เหรียญเสาห้ามีดีอย่างไร 1. ชื่อเหรียญแสดงถึงความแรง แสดงถึงอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์เสาห้าเนี่ยไม่แรงได้ยังไงครับวันแข็งวันแรงวันทำพิธีวันเสกศาสตราวุธ วันเสกศาสตราอาวุธต่างๆแม้ในหอพุทธคมก็มีวันที่เสกศาสตราอาวุธนะครับ ความแรงของเหรียญข้อ1ข้อ2ความสวยงามด้านหน้าเป็นรูปอาจารย์ของผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโย นั่งเต็มองค์ในท่ามารวิชัย ชนะมารซะด้วย มารวิชัยคือชนะมาร ศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายทำอะไรเราไม่ได้ แพ้ภัยตัวเองเรียกว่ามารวิชัยท่านั่งท่านี้นะพระพุทธเจ้าท่านนั่งตอนปราบพญาสวัสวดีมาร ทรงตรัสเรียกนางแม่พระธรณีมาช่วยปราบแล้วก็ ประทับนั่งท่านี้เป็นท่าชนะมาร นอกจากหลวงพ่อจะนั่ง ชนะมารปราบมารแล้ว ผมจะไล่ให้คุณฟังนะครับ พระยันผมให้ความสำคัญกับพระยันมากในเหรียญเสาห้านะ อันแรกเลยนะพระยันข้างศีรษะหลวงพ่อทั้งซ้ายทั้งขวา มองดูแล้วเหมือนกลีบบัว เหมือนกลีบบัวเลยละอ้าวนี่แหละครับยันบัวทิพย์ ตำรับตำราถ้าเรียกว่ายันบัวทิพย์แล้วตำราอีก ตำราหนึ่งเรียกว่ายันบัวแก้วบัวขวัญ นี่บัวแก้วบัวขวัญเป็นยันดอกบัวคู่ ว่าถึงกลบทอิติปิโส แสดงถึงบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าโดยตรง พระยันขนาบข้างเรียงลงมาข้างไหล่ของอาจารย์ผมเนี่ย เป็นพระยันทางคงกระพันกันอาวุธเป็นพระยันทางกันกระทำนี่ แล้วก็พระยันที่อยู่ด้านหลังบริเวณสะโพกของอาจารย์เป็นพระยันนาคสมพงษ์ บางทีบางตำราเขาเรียกว่ายันนาคเกี้ยวแต่ที่จริงนี่คือยันนาคสมพงษ์ ยันนาคสมพงษ์เนี่ย ถ้าเอาไปทำแหวนคุณเอ้ยสุดยอด เอาไปขมวดนะเป็นว่านเป็นเงื่อน ถ้าทำเป็นเงื่อนนาคสมพงษ์นั่นก็สุดยอดเหมือนกันทำแหวนนี่ก็สุดยอดนะแหวนนาคสมพงษ์ ล้อมรอบพระยันโอ้โหยิบยับเลย พระยันที่ล้อมรอบเป็นพระยันหัวใจแม่พระคาถาทั้งหมดล้อมรอบตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยวผมส่องกล้องก่อนนะ เป็นหัวใจคาถาพระยันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ ด้านหน้าพูดไปแล้วด้านหน้านะเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งยันบัวแก้วบัวขวัญ แล้วก็รูปหลวงพ่อชำนาญในท่านั่งปางชนะมาร มีพยันทางคงกระพันกันอาวุธแล้วก็นาคสมพงษ์ ด้านหลังพลิกมาดูด้านหลังคือเหรียญใหญ่ๆแบบนี้นะครับเหรียญใหญ่ๆเนี่ย เรามักจะให้ความสำคัญ ครูบาอาจารย์มักจะให้ความสำคัญกับพระยันคือเหรียญใหญ่ใส่พระยันลงไปได้เยอะแยะมากมายเลย หรือถ้าไม่ได้ใส่พระยันเยอะก็จะเป็นรูปของมเหสักผู้เป็นใหญ่ อย่างเช่นนิยมกันเลยนะถ้าเหรียญใหญ่ๆนิยมเลยคุณไปดูได้เลยหลวงปู่หลวงพ่อวัดต่างๆเนี่ยถ้ามีเหรียญใหญ่ถ้าไม่เป็นยันเยอะๆที่เรียกว่าเหรียญหมื่นยันคือยันเยอะเป็นร้อยยันพันยันหมื่นยันเลยเนี่ย ก็จะต้องเป็นรูปมเหสักและมเหสักส่วนใหญ่ที่อยู่ในเหรียญใหญ่ๆเป็นพระนารายณ์ทั้งสิ้น ไปดูได้เลยไล่ลงมาถ้าพูดถึงเหรียญใหญ่ๆนะไล่ลงมา อย่างเช่นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหรียญนารายณ์เส้น ปี 2509นะเหรียญใหญ่ด้านหลังหลวงพ่อพรหมท่านทำเป็นนารายณ์เส้นเป็นนารายณ์แผลงฤทธิ์สี่กร คงอาวุธคือมีอาวุธประจำพระกรนั่นน่ะเขาเรียกว่ายันนารายณ์เส้นนั่นน่ะคงกระพันชาตรีเป็นที่หนึ่งเลย อย่างเหรียญที่เคยแนะนำคุณผู้ฟังไปก็ เหรียญนารายณ์แม่ทัพหลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางนั่นก็เป็นรูปนารายณ์นะของอาจารย์พจน์ของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยถ้าเหรียญใหญ่ๆแล้วรับรองเป็นพระนารายณ์ทั้งนั้น พระนารายณ์เกี่ยวพันกับพระยันไทยเกี่ยวพันกับพระเวทไทยนะเกี่ยวพันอย่างยิ่ง แล้วก็เกี่ยวพันแสดงถึงอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ คุณจำคำนี้ไว้นะครับอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ ถ้าเกี่ยวเนื่องกับพระนารายณ์พระเกจิอาจารย์ทำการปลกปลุกเสก เรียกว่าเสกเป็นนะง่ายๆเลย ย่อมจะก่อให้เกิดอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์นี่เป็นยังไงสำคัญมากนะครับในเหรียญของครูบาอาจารย์ผู้รู้ไสยเวทเนี่ยสำคัญมากอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ผมอธิบายง่ายๆให้คุณฟังอย่างนี้คำว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยเหรียญเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์คือระหว่างองค์ครูบาอาจารย์ผู้ปลุกเสกนะแสดงอิทธิฤทธิ์ผ่านเหรียญ อย่างเหรียญเนี่ยเอายกตัวอย่างเหรียญเสาห้านี่เลยนะแสดงอิทธิฤทธิ์ทางคงกระพันทางมหาตบะเข้าใจคำว่ามหาตบะนะครับเดชะทางเดชมีอิทธิฤทธิ์กันแก้ทำลายอาถรรพ์คุณไสยของต่ำต่างๆนี่อิทธิฤทธิ์คำว่าบุญญฤทธิ์คำว่าบุญญฤทธิ์เนี่ยบางคนไม่รู้ความหมายหลายคนเลยล่ะไม่รู้ความหมาย คำว่าบุญญฤทธิ์เมื่อปลุกเสกวัตถุมงคลแล้วเกิดบุญญฤทธิ์คำว่าบุญญฤทธิ์นี่ก็คือว่าการหนุนการเสริมการส่งผู้แขวนเหรียญนั่นเองผู้ที่บูชาเนี่ยส่งเสริมเป็นบุญญฤทธิ์หนุนขึ้นไปอย่างเช่นหนุนขึ้นไปให้ประสบความสำเร็จ ให้เลื่อนยศนะในหน้าที่การงาน แม้บางทีเนี่ยอย่างคำว่าบุญญฤทธิ์นะครับส่งเสริมผู้บูชาย่อมจะก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าแม้ในบางครั้งแม้ในบางครั้ง ผู้บูชาลืมแขวนเหรียญเนี่ยไปลืมแขวนพระเครื่องวัตถุมงคลไปแต่บุญญฤทธิ์ของเหรียญเนี่ยที่แขวนอยู่เป็นประจำเนี่ยหนุนส่งจะหนุนส่งในดวงจะหนุนส่งในชะตา บางทีลืมแขวนวัตถุมงคลหรือว่าถ้าโบราณก็ถือว่าเป็นวันจมเป็นวันจมนี่ก็คือเป็นวันที่วันหนึ่งต้องเสียทีศัตรูหนึ่งครั้งแหละเอาง่ายๆนะถ้าวัตถุมงคลมีบุญญฤทธิ์เนี่ยจะเสริมจะหนุนจะอุดช่องว่างตรงนี้บางทีลืมแขวนเหรียญเนี่ยไปแต่ว่าแคล้วคลาดปลอดภัยบางทีบอกเอ๊ะแขวนอะไรเนี่ยเคยได้ยินไหมแขวนอะไรเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยรถคว่ำไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แขวนเลยครับแต่ปกติแขวนพระองค์นี้อยู่นั่นแหละครับบุญญฤทธิ์แล้วก็ผู้บูชาเนี่ยก็จะต้อง มันถือคาถาครูบาอาจารย์เนี่ยเขาถึงได้มีข้อห้ามมีข้อปฏิบัติอย่างเช่นถือพระคาถาอย่างเช่นสวดมนต์อาราธนาเป็นประจำอย่างเช่นแขวนเหรียญเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยมีข้อห้ามต่างๆมีข้อส่งเสริมต่างๆเนี่ยเสริมบุญญาฤทธิ์ อ้าวมาดูด้านหลังเหรียญเสาห้าของหลวงพ่อชำนาญ ด้านหลังเนี่ยมเหสักองค์ใหญ่นั่นก็คือพระราม พระรามนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นภาคหนึ่งของพระนารายณ์ พระรามในปางเนี้ยที่อยู่ด้านหลังเหรียญเสาห้าเนี่ยทรงรถ พระรามทรงรถ ทรงรถศึกละว่าง่ายๆนะแล้วก็แผลงศร มีหนุมานซึ่งเป็นยอดทหารเอกอยู่ด้านหน้า เนี่ยก็สื่อความหมายโดยตรงเลยมองพระยันปราดรู้เลยว่าอ๋อเนี่ย เกี่ยวกับความสำเร็จ สำเร็จในแง่ไหนมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งใดสำเร็จในสิ่งนั้น การแผลงศรเนี่ยหมายถึงว่าตรงเป้า ถูกเป้าหมายสำเร็จเสร็จสิ้นกิจการการงานใดๆอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิสำเร็จครูบาธิยาจารย์พึงสำเร็จให้ได้ด้วยสูตรนี้ ก็คือสูตรพระนารายณ์ทรงรถแล้วก็แผงศรมีคำแผงหนุมานอยู่ด้านหน้าแปลว่าเหรียญนี้ก็บู๊คงกระพันมหาอุดกันอาวุธ แก้อาถรรพ์กันคุณไสยมีอำนาจมีตบะเดชะ ดังนั้นเหรียญเนี่ยพลิกดูด้านหน้ารูปอาจารย์ชนะมารพลิกดูด้านหลัง เป็นพระนารายณ์ทรงรถแล้วก็แผลงศร ผมดูพระยันล้อมหน่อย พระยันล้อมรอบพระรามที่ทรงรถเนี่ยนะครับ เป็นพระยันณสูตรสำเร็จนะณภัทรกัปณทรงแผ่นดิน แล้วก็เป็นพระยันเกี่ยวกับคงกระพันชาตรี ล้อมรอบด้วย บทนวหรคุณอิติปิโสล้อมรอบนะ ก็สรุปใจความว่าเหรียญเสาห้าของหลวงพ่อชำนาญเหรียญเนี่ย มีอิทธิฤทธิ์ มีบุญญาฤทธิ์ ครบเครื่องเหมาะกับใคร เหมาะกับชายชาตรีชายชาตรีที่ว่าจะเป็นรับราชการก็ได้เป็นทหารก็ได้เป็นตำรวจก็ได้อยู่ในฝ่ายปกครองก็ได้อยู่ในฝ่ายปราบปรามก็ได้เป็นข้าราชการกระทรวงทบวงกรมกองไหนๆใช้ได้มีผลในการคุ้มครองป้องกันมีผลทางด้านเจริญก้าวหน้าทางอาชีพมีผลทางด้านความเจริญรุ่งเรืองทางรับราชการเหมาะกับใครอีกก็เหมาะกับผู้ที่คุมคน ผู้ที่เป็นนายคน คุมคนนายคนนี่ใครแม่ทัพเหรอแม่ทัพก็ใช่เป็นผู้หมวดก็ได้นะผู้กองได้หมดแล้วก็นักธุรกิจนี่แหละครับอย่าลืมสินักธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทมีลูกน้องเป็นหัวหน้างานมีลูกน้องคุมคนนะก่อกำเนิดเกิดตบะเดชะทำอะไรพูดอะไรลูกน้องเกรงใจแล้วก็เจริญก้าวหน้าทางอาชีพทางหน้าที่การงานนี่ เหรียญเสาห้าเสกวันแรง เหรียญชนะมารเสาห้าหลังนารายณ์ทรงรถแผลงสอนอ้าวหลังพระรามทรงรถแผงสอนเนี่ย จัดว่าเป็นของดีคู่ชายชาตรีเป็นของขลังของมงคลซึ่งหนุนส่งทางด้านเจริญรุ่งเรืองมีตบะเดชะแก้กันคุณไสยที่สำคัญมีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์ครบถ้วน นี่จึงเป็นสุดยอดวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่ง ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังที่รักในคลิปนี้ครับ เหรียญเสาห้าเนื้อตะกั่วสวยวิ่งเลยสภาพ 100% ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ ไม่ผ่านมือใครละว่าง่ายๆเลยสวยระดับนางงามปลอดวิ่งวิ่งวิ่งอยากได้ทำอย่างไร ถ้าอยากได้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามส่งรูปพระเครื่องให้คุณได้ชมอย่าง จุใจเลยทีเดียวครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ